สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับช่อง Anyting I Do นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวโมเดลเบนเทนนะครับผม ก็จะมีหลาย ๆ ตัวที่ผมพอมีบ้างนะครับ เราก็มาดูตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกนี้เป็นงานแมคโดนัลล์นะครับ จากเบนเทน Omniverse นะครับ ตัวนี้ผมก็ลืมชื่อแล้วนะครับ อันนี้ก็ลูกเล่นไม่มีนะครับ ก็เอาไว้ตั้งโชว์อย่างเดียวนะครับ อันนี้เหมือนมีปุ่มแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ เอาไม่ใช่งานไหมครับท่านผู้ชม ต้องขออภัยมันเป็นงาน KFC นะครับ ผมก็ลืมๆบ้างนะครับ ก็ไว้ตั้งโชว์ได้อย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ขยับไม่ได้ ตัวนี้ผมก็ได้มาในราคา 20 บาทนะครับ เราก็ไปดูตัวต่อไปกันเลย ชิ้นนี้ก็จะเป็นรถเบนเทนนะครับ เป็นคิวมองกาซอนะเมื่อกี้ผมจะพูดโฟอาร์มซะละรถนี้ก็มีหลายตัวนะครับ แต่ว่าผมก็มีไม่กี่ตัวนะ มีแค่2แถมตัวหนึ่งก็ไม่ครบนะครับ อันนี้มันสามารถถอนได้นะครับ มันเอางานที่เป็น DNA Alien ที่มันประกอบได้มาต่อเป็นแขนนะครับ มาดูรอบๆรถกันก่อนนะครับ มีแขนก็ขยับได้นะ มันก็จะหลวมๆง่อยๆนะครับ เพราะว่าเป็นงาน DNA Alien มีลูกเล่นนะครับ ถ้าเรากดตรงนี้เหมือนมันจะเด้งออกนะครับ เนี่ยหัวจะเด้งนะครับ หัวกับแขนก็จะเด้งออกนะครับผม แล้วก็ประกอบกลับเหมือนเดิมก่อนนะครับ นี่ครับก็ได้เป็นรถคิวมองกระซอเท่ๆเฟี้ยวๆแวนๆนะครับ คันนี้ก็ได้มาในราคา 40 บาทนะครับ เราก็ไปดูชิ้นต่อไปกันเลย ตัวนี้ก็เป็นเควินนะครับ เป็นทั้งเพื่อนแล้วก็เป็นอรินะครับ อริเก่า นี่เป็นในภาคของเบนเทนเอเลียนฟอกนะครับ ขนาดโมเดลก็ 3.75 นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นร่างที่เหมือนกับซึมซับพลังงานเหล็กนะครับ ตัวนี้มันก็จะออกเขียวๆหน่อยนะครับ ที่ผมมีไม่รู้ไปโดนอะไรมาคอก็ไม่รู้ขยับได้ไหมนะครับ แต่มันแข็งมาก นี่เอาไว้ยืนโชว์เท่ๆนะครับ ชิ้นนี้ผมก็ได้มาในราคา 80 บาทนะครับ เราก็ไปดูชิ้นต่อไปกันเลย ตัวนี้ก็เป็นชื่อ Big Chill นะครับ จากภาค Alien Force นะครับ วันนี้ก็ไม่สมบูรณ์นะครับ ยืนก็เอียงๆแล้วนะครับ ไม่สมบูรณ์เพราะว่าปีกมันได้หักแล้วก็หายไปแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นตัวสีใสนะครับ ตัวสีธรรมดาผมไม่มีนะครับ ที่ผมมีนี่ผมก็หาราคาหลุดๆเอานะครับ ไม่ได้ซื้อแบบราคาสูงๆ นี่หัวมันดูโล้นๆนะครับ ไม่รู้ว่าขาดอะไรหรือเปล่า นี้ก็ไม่หลวมนะครับผม แต่เสียดายปีกมันไม่มีนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้มาในราคา 50 บาทนะครับ เราก็ไปดูตัวต่อไปกันเลย ตัวต่อไปก็เป็น Albedo นะครับ จาก Alien Force นะครับ นี่ก็เป็นเหมือนเบนเทน เป็นเบนเทนเวอร์ชันชั่วนะครับ ที่ว่า มันโคลนนิ่งมาแล้วก็นาฬิกาไปติดกัน แล้วก็กลายเป็นแบบนี้นะครับ เบนเทนเถื่อนนะครับ ไอเบนเทนเสื้อแดง มันก็จะหิวเฟรนช์ฟรายนะครับ เฟรนช์ฟรายแซ่บ อันนี้ก็ขนาด 3.75 นะครับ ไม่หลวมนะครับ แต่ก็มีรอยถลอกบ้างนะครับ นี่มันยืนแอ๊กๆนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้มาในราคา 50 บาทนะครับ เราก็ไปดูตัวต่อไปกันเลย ตัวนี้ก็มีชื่อว่า Group นะครับ จาก Alien Force นั่นเองนะครับ แต่ว่าของผมไม่มี UFO ด้านหลังนะครับ มันต้องมีนะครับ ถ้าครบๆ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดเหมือนมันเอาคล้ายๆไอ้เขียวๆหยอดเข้าไปเล่นได้นะครับ แต่ผมไม่มีครับ มันเป็นตัวใสนะครับ ตรงนี้ขยับไม่ได้ครับ ขยับได้แค่แขน อันนี้ผมก็ชอบมากอยู่นะครับ ตัวนี้มันเกรียนๆนะครับ ตัวนี้ขนาดประมาณก็เท่ากันนะครับ ประมาณ 3.75 แหละครับ ตัวนี้ผมก็ได้มาในราคา 50 บาทนะครับ เราก็ไปดูตัวต่อไปกันเลย ตัวต่อไปนี้ก็จะเป็นกรุ๊ปอีกแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นที่ร่างที่ขยับขาได้นะครับ แล้วก็เอาไอ้เขียวๆมันหยอดไม่ได้นะครับ นี่ขามันหลวมๆนะครับท่านผู้ชม ขนาดก็เท่ากับตัวเมื่อกี้เลยนะครับ นี่ไอ้แขนนี้ก็งอได้ตรงนี้นะครับ ตัวเมื่อกี้งอไม่ได้นะครับ ขยับเป็นแบบนี้เลย หัวก็ขยับได้ครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ขาด UFO นะครับ นี่ให้มันจัดท่าก่อน เราก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็มาจากภาค Ben 10 Omniverse นะครับ ผมก็ไม่ทราบชื่อตัวนี้นะครับ เพราะว่าภาค Omniverse ผมก็ไม่ค่อยได้ดูนะครับ ตัวนี้ก็ขนาด 3.75 นะครับ ตัวนี้แน่นๆเลยนะครับ ไม่หลวมนะครับ นี่ครับ ข้อก็แน่นมากเลยนะครับ น่าว่ายังสภาพก็โอเคนะครับ ข้อยังโอเคนะครับ นี่น็อตก็สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้สวยทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ แล้วก็จุดขยับแม่กิ๊กก๊อกนะครับ ล้มแล้วนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้ไปซื้อเหมากองมาเขาให้3ตัวร้อยครับ ตัวนี้ก็ตีไปราคา 35 บาทถึง 40 บาทนะครับ เราก็ไปดูชิ้นสุดท้ายของคลิปนี้กันเลย ตัวสุดท้ายของคลิปนี้ก็เป็นลิงแจ๊กๆนะครับ หรือว่าชื่อมันก็ Spider Monkey นะครับ จากภาค Alien Force นั่นเองนะครับ อันนี้ผมก็มี2ตัวนะครับ แต่อีกตัวหนึ่งไม่มีหางนะครับ ตัวนี้สิ่งที่หายบ่อยก็หางนะครับ หางมันหลุดง่ายมากนะครับ มีสะกิดนิดเดียวหลุดแล้วนะครับ มาดูหางมันใกล้ๆนะครับ แลยิ่งกว่าตัวก็หางนะครับ แล้วก็ใส่กลับเหมือนเดิมดีกว่านะครับ เดี๋ยวหาย นี่ครับ อันนี้ก็ยังแน่นๆนะครับ ไม่รวม แต่ว่าน็อตเป็นสนิมนะครับ ตัวนี้ นี่หลุดแล้วนะครับ ไปโดนนิดเดียวเองนะครับ เมื่อกี้ ใส่กลับก่อน โอเคนะครับ ตัวนี้ผมก็ได้มาในราคา 50 บาทนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมก็ได้รีวิวเบนเทนที่ผมมีไปทั้งหมด 9 ตัวนะครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นงานบันได 8 ตัว แล้วก็เป็นงาน KFC 1 ตัวนะครับไอตัวนี้นะครับ บางตัวก็จำชื่อไม่ได้นะครับ ตัวนี้ครับ กับไอตัวแดงๆ ที่เหลือก็จะเป็นชื่อ Humungousaur Spider Monkey Goop Big Chill Albedo กับเควินนะครับผม ก็เป็นมือสองทุกชิ้นนะครับ ก่อนที่จะจบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆเข้ากลุ่มขายของเล่นที่ผมไม่ใช่แนวผมนะครับ กลุ่มใน Facebook นะครับ กลุ่มมีชื่อว่าของเล่นของสะสมมือ1มือ2การ์ตูนโดยเฮียเว 999 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ